อันนี้จะทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจุดต้นไม้นะ
เบิร์นเฮ้ยไม่ถึง
น้อยน้อยน้อย
เดี๋ยวขาเกียร์แหม เหมือนจะดึงไปอ่ะ เด่ตัวนี้ วิน5 ครึ่งนะครับ มันจะได้แล้วยังนาน มีอะไรให้แปลกๆเดี๋ยวรอ NT11 ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอทางโรงงานตอบรับมาก่อนนะครับ
ใกล้กัน
โดนจะขวางเดี๋ยวพรวดมาชน ว้า <laughs> ไม่อยู่ <laughs> โอ้ต้นไม้หลังไม่อยู่กระชากทีเดียวขาดอ่ะ โอ้
ไม่เอาเชือกหมา
มันเอาไม่อยู่อ่ะ
พลาดเลย
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้หลังไม่อยู่ <laughs> ผมได้ชอบกระบะมากเลย จะเดินไปชนซะแล้ว มันอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเส้นกระโปงหมาน่ะ
เส้นนี้ จะงัดได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ เอ้ยพี่ต้อง มาพี่
พยายามจะเอาให้ได้นะครับ
ไม่ยอมคน
ยอม เอา
เออ
ลือเอาโอ้ตาย
หมดสมบัติยาย โอ้ยยายเห็นนะ
โอ้ อย่าให้แม่ผมรู้นะว่าใครทำกับกระบะแม่ผมแบบนี้
นี่หมายมา
ไม้อะไร
นั่นเนี่ยอันนั้นเนี่ย
ฮะเอา
อยู่แน่
ทีเนี้ยมันก็ไม่โคนไม่รู้จะว่าไงละ
ธรรมดาโลกไม่จำเลย
เอาสองไม้ อันนี้ห่างไกลชุมชนนะครับ ไม่ เฮ้ย สายพานขาด โอ้ ยางปืนใหญ่เขาดีจริงๆ คุณเหม็นแล้ววะ มาตอนน้ำมันลาด
อย่าให้พ่อฉันรู้นะ
เรียบร้อยมึงไอ้โดนมึงโดนพ่อมึงตีแน่มึง ยัดเป็ดสะบันขาด
เรียบร้อยนะครับอย่าให้พ่อฉันรู้
กูบอกแล้วให้ใจแต่พาได้เคไม่เชื่อกู
ไม่ใช่เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์80เบอร์ 80นะ
โอ้
เดี๋ยวซื้อมาใช้แค่ถูก
แบบ เดี๋ยวซื้อมาใช้ถูก
อย่าบอกพ่อนะ อย่าบอกพ่อฉันนะ
โอ้ นี่นะครับ อยากเป็นใหญ่ โอ้แน่นอน
เหลือดอกอ่ะ
กระทะลูกทิพย์ ทำไมดื้อกันอย่างนี้วะเนี่ย
อย่าบอกพ่อฉันนะ
มึงโดนแน่มึงโดนพ่อมึงตีแน่โดน เดี๋ยวควายเดี๋ยวล้อหลุด เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ไปทดลองมานะครับคันนี้ ถ้าใครสนใจนะครับอยากได้เดินท่อตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อช่างตะได้เลยนะครับนี่เทอร์โบนะครับหรือว่าใครจะสั่งเทอร์โบก็ พี่เล็กนะครับ พี่เล็กเทอร์โบนะครับแต่ผมจะเอาเบอร์ทิ้งไว้ใน ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าใครอยากสั่งเทอร์โบนะครับ แล้วก็ถ้าจะเอาสั่งเทอร์โบแล้วก็สั่งมาให้ช่างตะขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาแบบครบชุดยกเครื่องมาที่อู่ช่างตะเลยกันนะเพราะว่าช่างตะเขาเป็นคนเดินให้นะครับ แต่ว่า ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น ไอ้ตัวนี้ต้องไปทำอะไรอีกนะ
ต้องไป
เนี่ย
เดี๋ยวไอ้มันไล่ข้างไม่เต็มระบบเดี๋ยวต้องเอากลับไปไล่ข้างใหม่แล้วก็ใส่แผ่นเพจกันน้ำมันเครื่องออก
โอ้ ใส่แผ่นเพก
เพราะว่ามันเป็นไอ้ body เดียวกับ
มันเป็นตระกูล
ET ไง
ET นะครับคล้ายๆกับทรง ET ถ้าว่ารอบสูงจะจัดนะครับน้ำมันเครื่องมันจะดันออกมามันจะถ่มออกมานะครับ ต้องไปใส่แผ่น
เครื่องมันไม่ได้เป็นไรนะน้ำมันมันทบออกระบาย
แต่เครื่องมันไม่ได้เป็นไรนะผมเหมือนแบบว่า ไอเวลาแบบรอบสูงจะจัดนะครับน้ำมันมันดันออกรูระบายนี่นะมันต้องเอาแผ่นเพจบังน้ำมันเครื่องใส่นะครับ
ใส่เป็นเพจแบบของ RT
ใส่แผ่นเพจแบบของ RT เนี่ยนะรอยมันดันน้ำมันเครื่อง อะไร
ต้องบอกพี่เอแล้ววันไหนเดี๋ยวพี่เอ
อ่ะนี่นะครับถ้าท่านใดสนใจก็
ใส่กับนม
โอเคนะครับผมว่าโอเคเลยนะครับ วิ่งใช้ได้เลยนะครับสำหรับหลังถนนนะครับ สวยด้วย
ขนาดหนึ่งที่หนึ่งว่าไม่วิ่งไอ้เหี้ยมันก็วิ่งได้
อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็ขอจบ
วิ่งถนนนี่ไงพี่
ไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ
เข้า
ยังไงก็ฝาก
ไหนไหนไหนตัวโบโอ้โห
กดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้
โอ้
โอ้โหซื้อต่อเลยซื้อต่อ
เป็นไง อะไรนะ
ซื้อขาดเลย
ซื้อขาดไม่ได้
ก็มีเงิน
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
นั้นนะ พี่
ฮะ
70แบงค์เทาก็ไปเลย
70แบงค์เทา เดี๋ยวฝากไอ้กระทะลุงทิพย์ไปด้วยนะครับนี่
แบงค์ม่วงมีเปล่าวะ
กระทะลุงทิพย์แล้วก็ยางปืนใหญ่ไว้ด้วยนะครับผม
เสร็จแล้ว